สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ของคอกควายน้องอุ้ยเด้อค่ะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาสองห้าหกแปดค่ะพี่น้อง อ่าสวัสดีพี่น้องเด้อค่ะอ่าห่างหายกันไปโดนเนาะค่ะพี่น้องบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดค่ะเดี๋ยวมื้อนี้มีควายมีสายพัฒนามาเปิดแบ่งหลายโตเลยค่ะ เดี๋ยวสิให้ไล่เบิ่งไปทีละโตเด้อค่ะพี่น้องสำหรับพิกัดที่ตั้งฟาร์มเด้อค่ะ บ้านหนองคูขาตำบลหนองคูขาอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก สาม ค่ะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งตัวแรกแหกหมานเด้อค่ะพี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นสายพัฒนาค่ะ เป็นลูกสาวของเพชรลำโขงเด้อพี่น้อง อายุแปดเดือน อายุแปดเดือนสูงร้อยยี่สิบเด้อค่ะพี่น้องแปดเก้าเดือนละ เบิ้ง เบิ้งหน้าเบิ้งตาค่ะ เบิ้งคอพี่น้อง นี่ คอตันจึลือคือเก่าค่ะตัวนี้ อัตลักษณ์ครบๆค่ะ หน้าตาสวยๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งดากเบิ้งถ่ายได้ค่ะตัวนี้ เลี่ยมโตดีค่ะอ้วนหนาลึกเลยล่ะค่ะ นี่ผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์เด้อค่ะตัวนี้เลยพี่น้องนี่ นี่เบิ้งถ่ายเด้อค่ะ สวยๆค่ะตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อค่ะ สองหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีทั่วอีสานนะคะพี่น้อง นี่ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้เลยค่ะเดี๋ยวให้เบิ้งไล่หน่ะ นี่เบิ้งบัก เบิ้งบักพร้าวค่ะ เอิกบักพร้าว เล็บกะสวยอยู่ค่ะตัวนี้ นี่หน้าตาเด้อค่ะ เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้อง แม่โตบักใหญ่บักดีเด้อค่ะตัวนี้ แต่ว่าเอกสารไม่หลอดเจ้าของเก่าเนี่ยเพิ่นเฮ็ดหายเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหายเด้อค่ะนี่ แต่ว่าเหลี่ยมโตดีแฮงค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเบอร์ต่อไปเลยค่ะ มาเบอร์ที่สองค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็สายพัฒนาอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ อัตลักษณ์ครบครัวตัวนี้เป็นควายสาวอายุประมาณ สิบเอ็ดเดือนนะคะพี่น้องนี่สิบเอ็ดเดือนสวยๆเลยค่ะ ลำเนื้อลำตัวลำคิงยาวๆค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำนะคะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งไล่หนาเด้อค่ะ เบิ่งไล่หนากับเขา นี่กระบาลสวยๆค่ะพี่น้องนี่ แข้งขาใหญ่ๆค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นี่เปิดแบ่งแบบราคาเบาๆเลยค่ะพี่น้อง ราคาเบาๆเลยตัวนี้เอาไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยไม่รวมส่งนะคะ เอาไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบ่รวมส่งค่ะ นี่ ตัวนี้ผู้ใดนี่โทรไว้ได้ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ สวยๆให้เบิ้งหางเบิ้งดากเบิ้งถ่ายได้อค่ะ จงอ้อมนะ เดี๋ยวจุงยางให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ ยางสวยค่ะ ประกันตำหนิทุกอย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวเบิ่งเบอร์ต่อไปค่ะพี่น้อง อันนี้เบอร์ที่สามตัวที่สามค่ะพี่น้อง อันนี้ตัวนี้ก็ เป็นลูกหลอดด้วยกันค่ะ ตัวนี้ขายาวๆค่ะพี่น้อง เลี้ยงหุยๆดีดีค่ะ ลูกสาวของเมืองไทยเด้อพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ่งหน้าเบิ่งตาก่อนเลยค่ะ นี่เลี้ยงหุยๆดีดีค่ะตัวนี้ หน้าตาเด้อพี่น้อง ตัวนี้อายุประมาณ เก้าถึงสิบเดือนเด้อค่ะเก้าถึงสิบเดือนขายาวๆเลยพี่น้องผู้ใดหาตรงสูงนะคะเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบสามเด้อพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เอาไปเบาๆค่ะ หนึ่งหมื่นบาทเด้อพี่น้องไม่รวมส่งเด้อค่ะ หมื่นหนึ่งพี่น้องบ่รวมส่งสายพัฒนาสูงๆค่ะ เกิดจากแม่ใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้อง ราคาสุดคุ้มเลยค่ะ ตัวนี้ บอกเลยว่าสุดคุ้มแข้งขาใหญ่แฮง นี่เบิ่งแข้งเบิ่งขาค่ะเล็บ หัวหางยาวๆค่ะ ตัวนี้นี่ หนึ่งหมื่นบาทไม่รวมส่งพี่น้องนี่ผู้ใดหา สายพัฒนาตรงตัวนี้เลยค่ะ สีดีๆ ตัวสูงๆใหญ่ๆเนี่ยค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ที่สี่เด้อค่ะพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้อายุหกเดือนค่ะ ลูกหลอดตัวดีๆคือเก่าค่ะพี่น้องเบิ่งนั่นเนี่ยลำตัวลำคิงเฉิดๆเลยค่ะ ตัวนี้ เฉิดๆเลยเด้อพี่น้องนี่สวยๆค่ะ นี่เบิ่งแข้งเบิ่งขาก่อนเลยพี่น้อง อัตลักษณ์ครบๆค่ะตาเตรียมแก้มจำคือเก่าค่ะตัวนี้ คอเป็นสั้นๆค่ะ นี่ ผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะคะเอายืนงามๆจังซี่แหละพี่น้อง บ่ต้องจัดยากเลยค่ะ ตัวนี้เอาไปแปดพันห้าไม่รวมส่งนะคะนี่สวยๆไปเลยควายสาวหน่อยนะคะ แปดพันห้าไม่รวมส่งเดี๋ยวไปเบิ้งไทยเบิ้งหางก่อนค่ะพี่น้อง เอานี่ นี่สวยๆเลยค่ะ แปดพันห้าพี่น้องเอาผู้ใดโทรไว้เดี๋ยวก่อนนะคะตัวนี้สวยๆเลยค่ะ แข้งขาบักย่างไงเลยค่ะนี่ตัวนี้ เดี๋ยวเบิ้งเบอร์ต่อไปค่ะพี่น้องมันมีหลายตัวขอฝากในจังหน่อย อันนี้ตัวที่หาหมายเลขที่หาค่ะพี่น้อง ตัวนี้ลูกสาวของเพชรสยามค่ะพี่น้องตัวดีๆคอตันๆค่ะพี่น้อง เนี่ยเป็นควายสาวหน่อยเด้อค่ะ อยู่ประมาณหกเดือนเด้อค่ะพี่น้องนี่ควายสาวน้อยคอตันๆแข้งขาใหญ่ๆค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งเล็บเบิ่งเท้าก่อนเลยค่ะขั้นตอนแรกนี่ แข้งขาใหญ่หางสวยๆคือเก่าแล้วค่ะ เบิ่งดากเบิ่งท้ายพี่น้อง เลี่ยมเนื้อเลี่ยมตัวดีคือเก่าค่ะตัวนี้ คอเป็นสั้นๆค่ะตัวนี้ ให้เบิ่งไหล่หน้าเด้อค่ะ ลูกสาวเพชรสยามเด้อพี่น้องผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์ค่ะ เอกสารใบหลอด เพิ่นบ่ได้ให้มาเด้อพี่น้อง ตัวนี้เอาไป หนึ่งหมื่นบาทเด้อพี่น้องเอาเอาไปดึกถือค่ะหนึ่งหมื่นบาทไม่รวมส่งนะคะออกค่ารถเองนะคะพี่น้องราคานี้เป็นราคารับเองนะคะขายดึกถือกำไรหลักร้อยค่ะพี่น้องกำไรหลักร้อยทุกตัวเลยนะคะ หาไม่พี่ให้น้องก็สิหาได้เด้อค่ะพี่น้อง หายากขึ้นยังเนี่ยค่ะ เอาไปเลยค่ะหนึ่งหมื่นบาทได้ค่ะพี่น้องสวยๆค่ะ นี่เดี๋ยวเบิ้งเบอร์ต่อไปกันเลยค่ะ เอาตัวนี้เบิ้งเบอร์ที่หกค่ะพี่น้องเบิ้งในของเด้อค่ะ อ่าตัวนี้เบอร์ที่หกเป็นเผือกตัวผู้เด้อค่ะพี่น้อง เผือกตัวผู้ผู้ใดเอาไป ไปขุนก็ได้ขุนก็มีกำไรค่ะกินเก่งแฮงตัวนี้เลี้ยงมาโดนหรอมาที่เรียกจอยแฮงพี่น้อง มานี่กำลังอ้วนค่ะนี่นี่สวยๆหล่อๆตัวนี้หล่อๆค่ะกินเกลี้ยงเลยนี่นี่เห็นเบื้องหน้าเขา ตัวนี้เอาไปแปดพันห้าไม่รวมส่งนะคะเผือกตัวผู้เด้อพี่น้อง แล้วก็ อ่านี่อีกตัวหนึ่งค่ะตัวนี้ค่ะสวยๆเหลืองๆค่ะตัวนี้อนาคตอนาคตดี นี่ค่ะนี่เดี๋ยว ยางแล้วตัวนี้ลูกสาวของเก่าเจริญเลยพี่น้องยางแล้ว มันหลายตัว ลูกสาวของเก่าเจริญนะคะตัวนี้ อ่ะ ผู้ใดเบิ่งเพิ่มเติมคอยทักไปไลน์มาก็ได้ค่ะลูกสาวของเก้าเจริญหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเด้อพี่น้อง มันมีหลายตัวอยู่เลยค่ะมันบ่ได้ทายให้ลงเบิดครบสุโตเด้อค่ะพี่น้องนี่มีแต่สายพัฒนาเลยค่ะนี่ตัวแรกเดี๋ยวแดงมากเลยดู อันนี้เป็นตัวแรกที่เขาทายได้พี่น้องนี่ตัวดากใหญ่ๆนี่ ฝุ่นค่ะมีหลายตัวแมนบ่ได้เด้พี่น้อง ราคาเจ็ดพันกว่าก็มีค่ะนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เจ็ดพันห้านี่ค่ะตัวบสนเขานี่ นี่ตัวนี้เจ็ดพันห้านี่ ขาวๆนี่ อันนี้ตัวแรกได้พี่น้องนี่ตัวแรกที่เขาทายตัวนี้สองหมื่นเก้าพัน ลูกสาวเพชรลำโขงโตบักดีบักใหญ่เลยค่ะ ผู้ใดสนใจ จะขอโทรมาคุยหลังหลังไมค์ค่ะพี่น้อง สวยๆค่ะ ผู้ใดกำลังหาแม่บอกแม่พันธุ์มาเบิ่งที่ไอ้คอกควายน้องอุ้ยเด้อค่ะพี่น้อง พิกัดที่ตั้งฟาร์มก็ให้ตามไอ้ เปิดคลิปที่แรกนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ